Viewfinder Top ไฟว์ ในสัปดาห์นี้นะครับ มีต้นตอมาจากหนังเรื่อง Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ต้นเรื่องเนี่ยมีการฉายให้เราเห็นฉากตอนวัยเด็กของไดอาน่าพรินซ์ตอนที่เธอเป็นเด็กจิ๋วๆสิบขวบนะมั้งครับ แล้วก็ไปร่วมการแข่งขัน Amazon Olympic ซึ่งโอ้โห มันละตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากๆ ในระหว่างที่ดู Wonder Woman อยู่เนี่ยผมก็มานั่งนึกครับว่า ฉากวัยเด็กของไดอาน่าพรินซ์ที่มันน่าติดตราตรึงใจมากๆเลย เอ๊ะหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเขาเคยมีการฉายฉากวัยเด็กเรื่องไหนบ้างที่ที่เราดูแล้วเรารู้สึกประทับใจมากๆ คิดหัวข้อเอาไว้ครับ จดใส่ฝ่ามือเอาไว้แล้วก็ลืมมันไปช่วงนั้น ออกมาจากโรงค่อยมานั่งนึกครับ ผมก็นึกถึงฉากซูเปอร์ฮีโร่ในวัยเด็กนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ เออเราก็จะนึกถึงฉากของหนังอย่างโทนี่สตาร์กนี่ก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เด็กมากเป็นตอนวัยรุ่น แล้วก็เป็นการทำ ซี จี ให้หน้าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เป็นหนุ่ม เนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรติดตราตรึงใจอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าการได้เห็นโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์หนุ่มแล้วหล่อขนาดนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ ในขณะที่ฉากวัยเด็กของบรูซเวนเนี่ย ฉากการตายของมาธาเวนกับโทมัสเวนหน้าโรงละคร ตอนเดินออกมาแล้วโดนผู้ร้ายที่เปลี่ยนตัวตลอดเวลาว่าเป็นใครยิงเนี่ย <laughs> เราดูกันจนเปื่อยแล้วครับฉากเนี่ย นอกจากนั้นแล้วกาโมราตอนเด็กก็น่าน่าตกใจฮะ น่าตกใจกับชะตากรรมดาวที่กาโมราอยู่ แล้วก็ตัวเรื่องราวก่อนที่เธอจะมาอยู่กับธานอส นี่แหละครับ คือฉากในวัยเด็กที่ผมพูดถึง แต่ว่าทั้ง สามสี่ ฉากที่ว่ามานี้ไม่ว่าจะเป็นกาโมราบรูซเวนโทนี่สตาร์กไม่ได้เป็นฉากที่อยู่ใน ห้า อันดับของผมนะครับ ฉากที่อยู่ใน ห้า อันดับของผม เริ่มต้นตั้งแต่ฉากนี้ครับ อันดับ ห้า คือฉากจากภาพยนตร์เรื่อง Captain marvel ครับ Captain marvel เนี่ยจะว่าไปแล้วฉากตอนเด็กมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเธอจำไม่ได้ เธอจำตอนเด็กไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่มันมาเป็น flashback มันมาเป็นแวบๆ แล้วประทานโทษครับ โอ้โห หนูคนที่เล่นเป็นเป็นกัปตันเป็นแคโรลเดนเวอร์ตอนเด็กอะ่ะ โอ้โห น้องช่างมีแววและรัศมีความเป็นดารารุนแรงเหลือเกินแมคเคนซี่เกรซเออเด็กน้องชื่อว่าแมคเคนซี่เกรซในแต่ละช็อตแต่ละฉากที่เป็น cut scene ที่เป็นความทรงจำอันหลงเหลืออยู่ของตัวละครแคโรลเดนเวอร์เนี่ยว่ามันช่างน่าประทับใจครับ ผมเองอ่ะผมเป็นคนชอบ flashback แบบนี้ flashback แบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วมันจะมาค่อยๆมาประติดประต่อให้กับเราคนดูเองครับ ซึ่ง Captain marvel ทำแบบนั้นแล้วโอ้โห ไอตอนที่เธอใส่ชุดว่ายน้ำเป็นน้องตัวเล็กๆใส่ชุดว่ายน้ำแล้วล้มอะฮะแล้วค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมากลายเป็นผู้ใหญ่อะ <laughs> โคตรจี๊ดเลย ฉะนั้นอันดับ ห้า ผมยกให้วัยเด็กของแครอนเดนเวอร์ Captain marvel ครับ แล้วแมคเคนซี่เกรซเล่นดีนะ ถึงจะเห็นแค่นั้นยังรู้เลยว่าเล่นดีอ่ะ อันดับ สี่ เป็นของ ตัวละครที่ชื่อว่าเอริกคิลมองเกอร์ครับ ใครเคยรู้ประวัติเอริกคิลมองเกอร์ในหนังเรื่อง Black Panther เนี่ย คุณไม่เห็นใจมันไม่สงสารมันเนี่ย ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ตัวละครนี้เนี่ย แค่ไอ้ไมเคิลบีจอร์แดนเล่นอย่างเดียวเนี่ย โอ้โห คือเราไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแชดวิกบอสแมนที่เสียชีวิตไปแล้วว่าเล่นไม่ดีนะครับ แกก็เล่นดีนะ แต่ต้องยอมรับว่าในจังหวะที่เราดูหนังเรื่อง Black Panther เนี่ย ไอ้ไมเคิลบีจอร์แดนขโมยซีนเหลือเกินครับลำพังแค่ตอนเป็นหนุ่มเนี่ย ตอนโตแล้วเนี่ย สิ่งที่ไมเคิลบีจอร์แดนแสดงเนี่ย ความกวนส้นตีนของเอริกเคลมองเกอร์เนี่ย มันก็ขโมยซีนจะแย่อยู่แล้ว ยิ่งหนังตัดไปให้เห็นอดีตตอนวัยเด็กของเอริกเคลมองเกอร์ ตอนที่มันเจอกับพ่อเนี่ย ยิ่งแย่ไปใหญ่เลยฮะ ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ชีวิตวัยเด็กของเอริกคิลมองเกอร์เนี่ยทำไมถึงได้น่าสงสารขนาดนี้ ฉะนั้นไม่มีชีวิตวัยเด็กของเอริกคิลมองเกอร์อยู่ไม่ได้ฮะ ดูแล้วรู้สึกว่า โอ้ ตายแล้ว เข้าใจเลยว่าทำไมโตขึ้น มันถึงได้กลายเป็นคนที่โตแล้วมีปมขนาดนั้น ฉะนั้นเราต้องจัดเอริกเคลมองเกอร์เอาไว้ใน ห้า อันดับนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวร้ายของเรื่องครับ อันดับต่อมาครับ เรื่องอาจจะไม่ซาบซึ้ง แต่ว่าช็อตที่เราได้เห็นเนี่ย โอ้โห มัน มันยากที่จะลืมเหลือเกินครับ ผมหมายถึงวัยเด็กของอาร์เธอร์ เคอรี aquaman จากหนังเรื่อง aquaman นั่นเองครับ เราค่อนข้างจะได้เห็นชะตากรรมตั้งแต่ก่อนเกิดของอาร์เธอร์ เคอรีครับว่าพ่อกับแม่เนี่ยมาเจอกันยังไง แล้วพ่อกับแม่เนี่ยแม่แม่เป็น Queen of Atlantis พ่อเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาอยู่บนบก ดันรักกัน ดันมีลูกด้วยกัน แม่โดนจับกลับไป ลูกก็เลยต้องอยู่กับพ่อ พ่อกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ชีวิตวัยเด็กไอเด็กอาร์เธอร์เคอรีไม่ดีเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมว่าใครดูก็ไม่ลืมครับ ตอนที่มันไปเที่ยวอควาเรียมอะ <laughs> เราไม่เคยคิดครับว่าเราจะได้เห็นตอนเด็กของ aquaman ไปเที่ยวอควาเรียม แล้วปลามันจะมาลุมขนาดนี้เนี่ย เนี่ย อลังการมากครับ น่าสนใจมากยิ่งกว่านั้นมีพัฒนาการให้เราเห็นครับว่าหลังจากที่มันโตขึ้นมาแล้วมันไปฝึกเนี่ย เออผมชอบว่ะ ผมชอบเป็นไอตอนฝึกฝึกวิชาเนี่ย มันดูน่าสนใจดี ฉะนั้นเราจัดให้อาร์เธอร์เคอรี aquaman อยู่ในอันดับ สาม ครับ อันดับ สอง ครับ ฉากนี้ยากที่จะลืมเหลือเกินครับ ไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่อยู่ใน Marvel Cinematic Universe ไม่ใช่หนังยอดมนุษย์ที่อยู่ใน ดี ซี Extended Universe แต่ตอนวัยเด็กของตัวละครสำคัญจากหนังชุด x-men ตัวละคร แมกนีโตนั่นเองครับ วัยเด็กของแมกนีโตเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกขยายความอีกรอบหนึ่งนะครับใน X-Men First Class แต่ว่าครั้งแรกที่เราได้เห็นฉากวัยเด็กของแมกนีโตฉากที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ค่ายกักกันชาวยิวในคืนวันฝนตกฉากที่เป็นฉากเปิดเรื่องหนัง X-Men ภาคแรกเนี่ย โอ้โห แม่งน่าตื่นตาตื่นใจมากครับกับการที่ไอ้แมกนีโตตอนเด็กแกถูกจับตัวแยกกับแม่ แล้วเป็นครั้งแรกที่แกแสดงพลังของแกออกมาแล้วรั้วมันยับเยินนั่นแหละครับโอ้โห มันยากที่จะลืมเหลือเกินครับประทับอยู่ในความทรงจำมานานแสนนานแน่นอนนั่นคือวัยเด็กฉากวัยเด็กที่มีให้เห็นไม่มากนะฮะนิดเดียวแต่มันอยู่ต้นเรื่องแล้วมันเป็นฉากสำคัญของตัวละครแมกนีโตฉากที่ทำแป๊บเดียวแต่เราได้รู้เลยครับว่าโอ้เอริกแกตอนเด็กแกผ่านอะไรมาบ้าง กว่าแกจะกลายเป็นแมกนีโตที่ ที่แก่ขนาดนี้นะ <laughs> มันก็เลยทำให้ฉากวัยเด็กของตัวละครแมกนีโตอยู่ในอันดับสองของ top ห้าของเราวันนี้ครับ และฉากอันดับหนึ่งของตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ในวัยเด็กที่ผมนั่งพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับว่า ฉากไหนวะที่เราดูตอนดูหนังเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้มันมันซาบซึ้งเหลือเกินมันติดอยู่ในความทรงจำเหลือเกินมันโอ้มันทำได้ดีเหลือเกินผมก็จัดไปจัดมาอยู่หลายตัวนะครับเอาเข้าเอาออกสุดท้ายไม่มีฉากตอนเด็กของตัวละครตัวไหนครับที่รู้สึกว่า โอ้โห ซาบซึ้งไปกว่าฉากในวัยเด็กของปีเตอร์ควิลหรือว่า Star-Lord ครับ Star-Lord จาก Guardians of the Galaxy เนี่ยด้วยความที่ตัวละครแกมันบ้าๆบอๆครับมันตลกซะเป็นส่วนใหญ่มันอยู่ๆก็เต้นทำอะไรเพี้ยนๆเป็นคนไม่สนโลกเป็นพวกบ้าบอคอแตกแล้วครับโอ้โหใครจะไปรู้ครับว่าในหนังภาคที่สองอ่ะ Guardians of the Galaxy Volume สองอ่ะ พอเขาทำ flashback ให้เราเห็นอดีตของ Star-Lord อ่ะ ตอนที่มันได้เทปไอ้ mixtape มาจากแม่เป็นครั้งแรกอ่ะโอ้โห มันจะกลายเป็นฉากที่ทำให้ความรู้สึกที่เรามีต่อตัวละคร Star-Lord มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นครับแกผ่านอะไรมามั่งวะเนี่ยทำไมแกถูกทิ้งไว้กับแม่ที่แม่ไม่ได้ไม่ดีนะแต่สุดท้ายความทรงจำที่เกี่ยวกับแม่มันโหดร้ายมากครับก่อนที่แกจะถูกลักพาตัวไปแล้วช็อตที่คือตอนอยู่กับแม่แล้วตอนแม่ป่วยเนี่ยผมมันก็ touch มากแล้วนะฮะมันก็ทำให้รู้สึกสงสารตัวละคร Star-Lord มากๆแล้วนะแต่ flashback ในวัยเด็กของ Star-Lord ช็อตที่ผมว่า คือแม่งจี๊ดมากเลยอะถึงแม้จะเป็นแว็บเดียวนะครับ แว็บเดียวจริงๆครับผมลองไปย้อนดูละว่าเออมันเห็นแป๊บเดียวจริงๆอันเนี้ยคือมันก็เป็น flashback Star Lord ตั้งแต่อยู่กับแม่โดนลักพาตัวมาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างจนกว่าจะโตมากลายเป็นไอ้ Star Lord แบบนี้นะครับหนึ่งแว็บที่ Impact มากๆแล้วเป็นหนึ่งแว็บที่อยู่ในความทรงจำคือตอนจะย้อนกลับไปดูอยากจะเห็นฉากนี้อีกรอบนึงเนี่ยพยายามหายังหาไม่เจอเลยครับเพราะมันแป๊บเดียวแต่มันเป็นแป๊บเดียวเป็น cut ที่เจมส์กันตัดเข้ามาแล้วมันทรงพลังมากอ่ะคือช็อตนี้ครับช็อตที่พูดแล้วขนลุกช็อตที่เขาตัดมาแล้วเราเห็นยอนดูสอนมันใช้ปืนนะครับมันแวบเดียวจริงๆนะฮะมันไม่กี่วินาทีแต่มันเป็นไม่กี่วินาทีที่ โหยอนดูแบบเฮ้ยเขาเล่นกันภายในวิไม่กี่วินาทีแล้วมันมันเห็นความสัมพันธ์มันเห็นสิ่งมันเห็นความรู้สึกที่จริงๆแล้วยอนดูรู้สึกยังไงกับ Star Lord ขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นความรู้สึกนี้เลยครับจนกระทั่งฉากสุดท้ายอ่ะที่มันขึ้นไปแล้วมัน มันกลายเป็นฉากประทับใจมันกลายเป็นฉากเศร้าของยอนดูนั่นน่ะเออตลอดทั้งเรื่องมาเราไม่เคยรู้สึกเลยครับว่าไอหัวสีฟ้าเนี่ยมันยังไงกับ Star Lord จนกระทั่งมันพูดมาครับว่าทำไมมันถึงลักพาตัว Star Lord มาแล้วพอมันพูดว่ามันทำไมถึงลักพาตัว Star Lord มาเลี้ยงไว้เนี่ยแล้วเขา flashback ฉากนี้เห็นวัยเด็กของ Star Lord แล้วยอนดูอ่ะไมเคิลลูเกอร์แสดงแค่เนี้ยแสดงแค่สอนมันยิงปืนแค่เนี้ยหู impact ในความรู้สึกเรามากๆครับ เราเห็นเลยอะว่า ใช่มันเหมือนแบบ มันเหมือนตอนลูกเพิ่งโตเป็นวัยรุ่นอะ แล้วพ่อสอนโอ้ยพ่อผมอยากยิงปืนอะพ่อสอนหน่อยดีเงี้ย แล้วแกก็สอน Star Lord ยิงปืนแกสอนปีเตอร์ควิลยิงปืนด้วยความรู้สึกที่ ไม่ไม่เหมือนในยอนดูสอนลูกน้องนะครับ มันเหมือนพ่อสอนลูกจริงๆอะ ฉะนั้นทุกองค์ประกอบที่มันหล่อหลอมกันแล้วมันมาตกผลึกอยู่ในฉากฉากนี้เนี่ย มันทำให้ฉากวัยเด็กของ Star Lord กลายเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่านี่คือฉากซูเปอร์ฮีโร่ตอนเด็กที่น่าประทับใจที่สุดฉากหนึ่งครับฉะนั้นผมยกให้อันดับหนึ่งของ top ห้าในวันนี้เป็น Star Lord Peter Quill ในวัยเด็กครับ นี่แหละครับเรื่องราวฉากของซูเปอร์ฮีโร่ในวัยเด็กนะครับที่ผมจีน Viewfinder หยิบมาเล่าให้กันฟังนะครับเป็นอันดับ top ห้าในใจผมผมอยากรู้อันดับ top ห้าในใจทุกคนบ้างครับแบ่งปันกันผมขาดอันไหนไปที่คุณคิดว่าเอ้ยอันนี้เจ๋งกว่าอันนี้น่าสนใจกว่าเขียนบอกกันได้ครับจะจัดมาครบ top ห้าเลยก็ได้หรือว่าจะเขียนมาแค่ สองสาม อันก็ได้ไม่ว่ากันนะครับนี่คือ Star Lord ที่เป็นอันดับหนึ่งและนี่คือ top ห้าของ Viewfinder Top ห้าในวันนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับเพราะว่าเราทีมงาน Viewfinder ผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อคุณที่เป็นคนรักหนังจริงๆครับ <laughs>